ก็ที่เพิ่งไปมาอีกที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเมื่อกี้ก็คือบ้านดอนหวายนะครับ บ้านดอนหวายเนี่ยจริงๆยังไม่มีศูนย์เลยนะครับ ยังไม่มีศูนย์ แต่ว่าเหมือนกันลักษณะจะสังเกตได้ว่าจะมีกลุ่มหรือบุคคลที่เป็นผู้นำที่ขวนขวายกระตือรือร้นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าสู่ชุมชน บ้านดอนหวายเนี่ยก็ ถนัดจุดเด่นคือเรื่องการเกษตรนะครับ มีโมเดลที่เรียกว่าเกษตรแบบดอนหวาย คืออะไรง่ายๆก็คือ คุณมานิตเนี่ยซึ่งเป็นเกษตรกรก็ไปเรียนรู้เรื่องดิจิทัลมานะครับ ก็ไปได้รับความสนับสนุนจากทาง แคท กสท กับทาง ที โอ ที เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับทำแอปพลิเคชันให้ก็เริ่มที่จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยซอฟต์แวร์ที่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรในชุมชนนะครับว่าใครทำอะไรพื้นที่เท่าไหร่สภาพเป็นอย่างไร เพื่อเอามานะครับเป็นฐานข้อมูล แล้วก็มาปรึกษาหารือกันว่าเออจะทำอย่างไรให้เพิ่มผลผลิตต่างๆ พวกนี้อีกหน่อยผมเชื่อว่าก็คงเชื่อมกับธกสได้ ถ้าต้องการความช่วยเหลือทางทางการเงิน วันนี้ก็ก็มานำเสนอนะครับเอ่อว่าอยากจะให้กระทรวงพิจารณาให้ยกระดับเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชน ผมก็บอกว่ายินดี ก็เดี๋ยวทางทีมลองไปดูนะครับว่า จะทำได้อย่างไรแค่ไหน นอกจากนั้นวันนี้พวกเราก็ได้เห็นสินค้าชุมชนหลายๆอย่างนะครับ ที่ล้วนมีศักยภาพหลายๆรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื่อนะครับ เป็นกระเป๋าหรือเป็นอาหารเนี่ย ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรเนี่ยสามารถเริ่มค้าขายออนไลน์ได้แล้ว นะครับ ค้าขายออนไลน์ได้แล้วเป็นก้าวแรก นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสะท้อนให้เห็นจากสิ่งที่เราไปพบมาวันนี้ได้พบปะเนี่ยนะครับ ได้สัมผัสว่ายังมีสิ่งที่เราทำได้อีกมากที่จะสนับสนุนให้ชุมชน นะครับ สมาชิกของชุมชนต่างๆทั่วประเทศเนี่ย ได้ใช้โอกาสจากเทคโนโลยีดิจิทัล ให้ยกระดับ คุณภาพชีวิตของชุมชนของครอบครอบครัวตัวเองได้อีกมากครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการมาในครั้งนี้